โอมชานติ วันนี้วันที่ สิบเจ็ด เดือนพฤษภาคมปี สองพันยี่สิบห้า เราจะมาฟังสาระของเมรีในวันนี้ ในสาระบาบาได้พูดว่า ลูกๆที่แสนหวาน ลูกควรจะตรวจสอบตัวลูกเองดูไม่ว่าลูกนั้นได้เป็นดอกไม้หรือไม่ ตรวจสอบว่าลูกนั้นไม่ได้เป็นหนาม โดยการมีความอวดดีของร่างกายลูกพ่อได้มาที่จะเปลี่ยนลูกจากหนามให้เป็นดอกไม้ คำถามบนพื้นฐานของความศรัทธาใด ลูกสามารถที่จะมีความรักอันไม่แตกขาดกับพ่อได้ คำตอบเมื่อลูกนั้นมีศรัทธาว่าลูกเป็นดวงวิญญาณก่อน ลูกต่อมาก็จะมีความรักต่อพ่อ ลูกนั้นจำเป็นจะต้องมีความศรัทธาอันไม่แตกขาดว่าพ่อที่ไร้ตัวตนนั้นปรากฏอยู่ในพาหนะที่โชคดีนี้ ท่านกำลังสอนเราผ่านผู้นี้ เมื่อศรัทธานี้ขาด ความรักของลูกก็จะลดลง สาระของคุณธรรมจุดแรก ให้ตื่นขึ้นมาในอมฤตเวลา และมีการสนทนาที่อ่อนหวานอยู่กับพ่อ ฝึกฝนที่จะกลับมาปราศจากร่างใส่ใจที่จะไม่จดจำใครนอกจากพ่อ จุดที่สองจงทำสายตาของลูกนั้นให้สะอาดและบริสุทธิ์ สวนดอกไม้อันสูงส่งนั้นกำลังถูกสร้างขึ้นมา เพราะฉะนั้นจงเพียรพยายามอย่างเต็มที่ที่จะเป็นดอกไม้ อย่าได้เป็นหนาม พรขอให้ลูกนั้นจงทดลองอยู่กับตัวลูกเองและรับประกาศนียบัตรในการที่จะรับใช้ด้วยจิตใจของลูกในสภาพที่เต็มไปด้วยพลัง เพื่อที่จะให้พรแสงและพลังกับโลก จงทำบรรยากาศให้เต็มไปด้วยพลังในอมฤตเวลา โดยการทดลองอยู่กับตัวลูกเองด้วยการจดจำ แล้วต่อมาลูกก็จะสามารถรับประกาศนียบัตรในการรับใช้ด้วยจิตใจของลูก ในชั่วขณะสุดท้ายมันจะอยู่ด้วยจิตใจของลูกว่าลูกนั้นจะต้องทำงานรับใช้ที่จะพาคนอื่นๆนั้นขึ้นไปอยู่เหนือด้วยการสบตาและก็เปลี่ยนทัศนคติของคนอื่นๆด้วยทัศนคติของตัวลูกเอง ลูกลูกจะต้องให้ทุกๆคนนั้น เต็มไปด้วยพลังด้วยสำนึกรู้ที่สูงส่งของลูกเมื่อลูกนั้นฝึกฝนที่จะให้แสงและพลังในหนทางเช่นนี้กับพวกเขาบรรยากาศต่อมาก็จะเป็นอิสระจากอุปสรรคและป้อมปราการนี้นั้นก็จะกลับมาแข็งแรง คติพจน์ ดวงญาณที่รู้คิดนั้นทำงานรับใช้สามชนิดในเวลาเดียวกันผ่านความคิดคำพูดและการกระทำอัจฉะโอมชานติ